Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะบาร์บี้เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้าแล้วก็การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ถ้าใครอยากจะปรึกษาเรื่องนี้นะคะ ส่วนผูกจิตผูกรักดึงเอ่อดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ผูกจิตผูกรักแก้กรรมความรักตัดมือที่สามเรียนไพ่ยิปซีรุ่นสุดท้ายนะคะที่เจอตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยตอนนี้เอ่อจากราคาเต็มนะคะ ลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากหลักหมื่น ลดเหลือราคาหลักพันนะคะ จากหลักหมื่นลดเหลือราคาหลักพัน ถ้าหลังจากเดือนนี้ไปนะคะ เราจะอัพราคาเป็นราคาเต็มแล้วใครที่มาขอจะไม่ได้ เพราะว่าเดือนนี้บี้จะเก็บรีวิวนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นโปรแต่ละเดือน จะมาขอเดือนหน้าก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นใครสนใจทักมาก่อนได้นะคะ มาจองกันก่อนหรือว่าจะมัดจำไว้ก่อนได้ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ แต่อาจจะปิดรับ ก่อนเดือนนี้ เพราะว่า ไม่แน่ เดี๋ยว กำลังคิดอยู่ว่าไม่แน่บาร์บี้อาจจะ คิวเต็มก่อนนะคะ เพราะว่ามันต้องรับล่วงหน้าดังนั้นใครรีบให้รีบเลยผูกจิตผูกรักดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ แก้กรรมความรักตัดมือที่สาม ตามนี้นะ โอเคเรามาเริ่มกันนะคะ คลิปแรนดอมคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ เก้าดาบ The Sun ห้าเหรียญ ไพ่สามเหรียญ The Emperor ว้าว ไพ่ครอบครัว คุณคิดไม่ตกอะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณคิดไม่ตกเลยจริงๆ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มีไพ่ตกแล้วบาร์บี้ก็อยากจะรู้ว่าไพ่ใบนั้นคืออะไร โอเค เพราะว่า มันเป็นความสัมพันธ์เก้า เก้าดาบสองใบนะคะ เป็นความเครียดความวิตกกังวล หรืออาจจะฝันถึงคนคนนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณคงอยากได้รับความยุติธรรม ความถูกต้อง อยากไปต่อนะคะ กับคนคนนี้ รู้สึกว่าคนคนนี้แบบโอเคมาก ดีมาก อยากจะจริงจังกับเขานะคะ ถึงขั้นสุด เพียงแต่ว่าเขาอะอยากจะจริงจังกับเราไหม แล้วก็ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้รับความยุติธรรม ความถูกต้อง มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ justice อะในเรื่องของกฎหมายอะค่ะ ไม่ได้รับความถูกต้อง ไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ได้แบบ เปิดเผยว่าแบบเออเราสองคนคบกันเป็นจริงเป็นจังออกนอกหน้านอกตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมันมีอุปสรรคจังแบบความรักจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะง่ายไหม แต่ทำไมความรักมันยากจังอะไรอย่างเงี้ยแบบ เราอยากได้คนนี้อ่ะแต่ว่ามันยากจังมันมีอุปสรรคจังแบบ ทำไมจะต้องฝ่าฟันกับคนนั้นคนนี้ทำไมจะต้องฝ่าฟันกับ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างทำไมทุกอย่างมันไม่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นความรักที่คุณมีความวิตกกังวลอยู่เสมอเสมอเลย กว่าจะได้มาคบกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ The Emperor นะ เป็นต่างชาติต่างประเทศได้ เขาคนนี้มีโปรไฟล์ที่ดีนะ หรือว่าถ้าพี่มองอีกมุมนึงเขาอาจจะเป็นสเปคของคุณก็ได้ คุณเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละ คือคนที่ใช่แบบใช่จริงๆ ใช่สุดๆ อยากจะสู้ เออ อยากจะแบบ อยากได้คนนี้อ่ะ แต่ทำไมมันยากจังเลย ทำไมแบบ อุปสรรคมันเยอะจังเลยอะไรอย่างนี้ มาดูกันต่อนะคะ ใครที่อยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ ที่รัก โอ้โห วันนี้ไพ่ตก ขอพลังงานไพ่ด้วยจ้า ไพ่ครอบครัว อีกอุปสรรคหนึ่งเขาอาจจะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะคะ Knight of Pentacles แล้วคุณอาจจะคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย The Sun บางคนก็มีลูกด้วยซ้ำ คุณอยู่ในสถานะที่ ไม่ได้มีชื่อเรียกนะคะ คบซ้อนอะไรประมาณเนี้ย เออ ช่วงนี้รักสามเศร้าเยอะนะ ช่องของเราเนี่ย แล้วก็เขาก็อาจจะมามาไปไป แล้วก็ไม่ชัดเจนไม่เลือกคุณสักทีเนาะ คุณอยากให้เขาแบบเด็ดขาด อยากให้เขาชัดเจน อยากให้คุณคือคนที่เขาเลือกนะคะ อยากให้เขาเลือกคุณ The Tower The Tower มันเป็นไพ่ของ การจบการพัง หรือบางคนมีความคิดอยากจะพังครอบครัวเขาใช่ไหม ก็มีนะ เออ บางคนก็อยากให้เขาแบบ จบกับครอบครัวของเขาเพื่อมาเลือกเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีนะคะ ซึ่งตอนเนี้ย วิว่าคุณกับเขาน่าจะยังไม่มีสถานะอะไรกัน คือยังไงเขาก็ไม่เลือกคุณแบบไม่เลือกสักทีไม่ตัดสินใจ ลังเลอยู่ ทั้งเขาแล้วก็อีกคนนึงอะไรประมาณเนี้ย จนคุณรู้สึกว่าแบบ มันก็ท้ออะเนาะเออมันก็ท้อใจ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอะทุ่มเท ลงทุนลงแรงไปอะมันจะแบบส่งผลแบบ ประสบความสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าเราจะกินแห้วอะไรอย่างเงี้ย มาดูต่อ The Tower อีกแล้วอะ The Devil รักสามเศร้าไง เอาง่ายๆ บางครั้งคุณก็มีอารมณ์แบบอยากพังครอบครัวเขา บางครั้งคุณก็มีอารมณ์แบบ หรือไม่ก็แบบ ถ้าฉันทำไม่ได้ใช่ไหม บางทีมันก็เหมือนมี Devil กับ Angel อยู่ในคนคนเดียวกัน บางทีก็อยากจะพังครอบครัวเขาให้มันสิ้นซากเนาะ แต่บางครั้งก็รู้สึกว่า กูไม่พังครอบครัวเขาหรอก อยากจะพังตัวเองเนี่ยแหละให้ออกมาจากจุดนี้ พังตัวเราเองเนี่ยแหละให้แบบ ให้พังออกมา ให้แบบ ให้ออกจากสภาวะที่เป็นรักสามเศร้า ก็พังตัวเราเองเนี่ยแหละออกไป อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เป็นได้ทั้งสองรูปแบบเนาะ ไม่พังเขาก็พังเรานะคะ พังให้มันจบจบไป The Sun แต่ว่า นี่ว่าน่าจะอยากจะพังครอบครัวเขามากกว่า หรืออยากจะ อยากจะแบบ ให้เขาจบกับคนของเขามากกว่า เพราะว่าตัวคุณน่ะ เคยที่จะแบบตัดใจจากคนคนนี้แล้ว เคยที่จะเอาตัวเองออกมา หรือว่าพังตัวเองออกมาแล้ว แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ สุดท้ายก็ยังรู้สึกว่า ยังอยากเริ่มต้นใหม่กับคนนี้เสมอ ไม่ว่าจะเจอใครก็ยังรู้สึกว่า มันยังไม่มีใครที่แบบมาแทนที่คนคนนี้ได้ อะไรประมาณเนี้ย The Sun นะคะ The Sun คือไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ก็เลยรู้สึกว่า เออ แล้วเมื่อไหร่ เราจะได้เริ่มต้นใหม่กันสักที เป็นคนที่คุณเสียดายนะคะ แบบมันฝังอยู่ในใจแบบถ้าจะให้ยอมแพ้ไปแล้วสิ่งที่เราเคยทุ่มเท อุปสรรคต่างๆที่ เราเคยทำมามันก็จะจบ นะคะ เราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทลงไปมันจบ เรารู้สึกว่าเราแบบ ยังไม่อยากจบอะยังยังอยากไปต่อกับคนคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย เรามาดูซิว่าแล้วสุดท้ายนะคะไพ่สรุปจุดจบความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ด้วยกันได้ไหม บีว่าสุดท้ายคุณจะสู้ คุณเคยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายที่หลายท่านว่าอยากจะได้คนคนนี้ ขอพระแม่ลักษมีอยากแต่งงานกับคนคนนี้ manifestation บางคนอยากจะผูกจิตผูกรัก อยากจะเอาคนคนนี้ให้ได้ รู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ คนที่มองเห็นอนาคตด้วย คนที่เราอยากแต่งงาน อยากเป็นครอบครัวด้วย คนที่แบบ เรารู้สึกว่าแบบ มันโดนอะมันโดนจิตโดนใจ มันใช่เลย มันไม่มีใครแทนที่ได้ อะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มดูทุ่มเทให้กับคนคนนี้ มากๆ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ดูมี passion ดูอยากได้ มากๆ แต่เขาก็เจ้าชู้นะ เขาก็คบซ้อนอะ เออ แต่คุณก็รู้สึกว่า ฉันก็อยากจะเอาเขาให้อยู่อะฉันก็อยากจะแบบเป็นหนึ่งเดียวของเขา ฉันอยากจะเป็นภรรยาของเขา อยากจะได้รับความยุติธรรม ในความสัมพันธ์นี้บ้าง อะไรประมาณนี้ แล้วมาดูตัวเขานะคะ แล้วเขาล่ะจะให้ความถูกต้องความยุติธรรมกับเราบ้างหรือเปล่า หรือว่าความสัมพันธ์นี้เราต่างหากที่เป็นคนที่ทุ่มเทฝ่ายเดียว คิดไปเองฝ่ายเดียวค่ะ แฮงแมน มีว่าเขาอ่ะมีความ manipulate สูง โอเค คือเขาอ่ะ ถามว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ไหม เป็นคนเจ้าชู้มาก แต่เขาเองก็อยากเริ่มต้นใหม่กับเรานะ แต่ตอนนี้นะคะ ขึ้นไพ่ เอ่อ High Priestess นะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ แต่เขายังไม่ได้อยากจะจริงจังตอนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเองก็ ก็ยังอยากเจ้าชู้อยู่นั่นแหละนะ เออ ยังรู้สึกว่ายัง ยังไม่อยากหยุดที่ใครนะคะ แปดดาบ แล้วมันก็ยังทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ ก็อยากไปต่อกับเราค่ะ แต่ก็ขอเป็นแบบสถานะนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังนะคะ คุณเป็นแฟนเก่าเขาหรือเปล่า และเขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวใหม่ไปแล้วหรืออะไร แล้วคุณก็กลับมา คบกันในสถานะที่ไม่มีชื่อเรียกใช่ไหม นะตอนนี้เขายังไม่พร้อม ในการที่จะจริงจังนะคะกับคุณ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันและสุดท้ายท้ายสุดคุณกับเขาจะได้ลงเอย กันไหม คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหม หรือเราควรพอเออเราไปต่อดีไหมหรือเราควรพอแค่นี้ดี มันเหนื่อยนะพี่เห็นว่าคุณเหนื่อยมาก สุดท้ายเราควรพอหรือว่าไปต่อดีคะ ควรพอหรือไปต่อ Temperance ไพ่ Hermit ถ้าเราไปต่อมันก็จะยังเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะ มันก็จะเป็นสองสามคนแล้วก็ยังไม่ได้สถานะนะ คุยแต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายถ้าเราสู้อ่ะมันจะสำเร็จนะ เออคือแบบ มันก็ยังเป็นรักซ้อนอยู่อย่างเงี้ยคือภายในเร็วๆเนี้ยมันคงแบบ ยังไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ว่า ไพ่บอกว่าแบบ The Sun ถ้าเราสู้แบบสู้สุดใจ อะจะสำเร็จไหมเอาความจริง Justice อย่าขายฝันฉันมันก็จะเป็นรักซ้อนอยู่อย่างงี้ใช่ปะ จะสำเร็จไหม ก็จะคบซ้อนกันไปอยู่ เอาดิจะสำเร็จไหมเนี่ยโอเคสำเร็จ แต่แม่งโคตรยากโคตรนานแต่จุดจบคุณจะได้แต่งงานกับเขา มันก็มันก็ชนะแหละแต่ว่าแบบแลกมาด้วยรากเลือดแลกมาด้วยความพยายามความใช้เวลา ความเหนื่อยจนคุณท้อจนคุณแบบฉันไม่เอาแล้วคนคนเนี้ยแบบ ไม่ไหวแล้วจริงๆ แต่คุณก็สู้นะ สู้สุดใจ สุดท้ายคุณจะชนะอะแล้วคุณจะได้แต่งงานกันด้วย แต่ ยากมากทรมานมากเจ็บปวดมาก เหนื่อยมาก อยากถอดใจมากแบบ ไม่ไหวแล้ว ไม่ธรรมดาความสัมพันธ์นี้คือหนักหน่วง แต่ขนาดเออ Romantic Angel ค่ะ ไพ่คือขยันมาก Separation ก็มันเป็นดวงแหละเนาะ ที่ต้องมีการแยก Wedding โอ้จบด้วยการแต่งงานแน่นอน มันก็คุ้มเสี่ยงอยู่นะ ถ้าคุณไปต่อคุณจะได้พบชัยชนะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ยากหน่อยอันเนี้ยคือมัน ก็ต้องถามตัวเราเองว่าเราพร้อมที่จะสู้ไหม แต่ถ้าเราแบบเหนื่อยเราไม่อยากสู้เราอยากมีความรักที่แบบสบายใจไม่ต้องพยายาม บอกเลยคนคนนี้ไม่ได้ตอบโจทย์คุณ มาดู ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์กับชาวกองนี้นะจ๊ะ มีกันมีน พิจิก พฤษภแล้วก็มีกรกฎ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกเขา รู้ไหมใจเราตรงกัน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกัน ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน เราจะไปต่อกันอย่างไรดี อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอจะเข้าใจ คุยกับฉัน บอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการ อันสุดท้าย ขอโอกาสให้ฉันได้ไหม โอเค สรุปกลับมาจ้า แต่ต้องเลิกกันไปก่อน ก็คงจะเป็นเรื่องราวของแฟนเก่าอีกแล้วหรือเปล่า นะ จริงๆพี่ก็ว่าเป็นเรื่องของแฟนเก่านะ พี่เห็น เหมือนแบบนางน่าจะไปมีคนใหม่ แล้วก็สุดท้ายก็วนกลับมาหาเราอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ใครที่ตรงยังไงก็รีวิวให้บี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจเครื่องราง จะมีสีผึ้งช่วยในเรื่องของการเงินการงานความรักเสน่ห์คำพูดนะคะ เยินหน่อยนะบาร์บี้ใช้จริง ตัวนี้บำรุงริมฝีปากได้ดีมาก ผู้ชายก็ใช้ได้ใครที่ริมฝีปากคล้ำดำแดดนะคะ อยากได้รับความชุ่มชื้นบำรุง ช่วงเนี้ยมันเป็นอากาศหน้าร้อนใช่ปะแต่ทำไมแบบปากมันเป็นขุย ใช้ตัวนี้ได้เลย เป็นเครื่องสำอางที่แบบเป็นแบรนด์จริงๆนะคะ มาถามคุณสมบัติน้องก็ได้นะ เอาไปปลุกเสกแต่ว่าเป็นเครื่องสำอางจริงๆ นะคะ ที่มีคุณภาพมากๆ เกินราคาด้วย เน้นบำรุงผู้ชายก็ใช้ได้ใครที่ริมฝีปากดำอะไรอย่างเงี้ยใช้ก่อนได้ แต่ผู้หญิงสามารถใช้แบบ ตอนก่อนทาลิปสติกได้ปากเราก็จะไม่ลอกเป็นขุยนะคะ แต่ผู้ชายก็สามารถใช้แบบออกไปทำงานทำงานอะไรได้เลย ส่วนน้ำหอมตัวนี้นะคะ ก็คือกลิ่นหอมมาก ใช้เพื่อเสริมเสน่ห์นะคะของเราแล้วก็ manifestation อยากขอพรอะไรในทุกๆวันสามารถที่ใช้น้ำหอมตัวนี้ได้บางคนใช้ในการดึงดูดแฟนเก่า อันนี้ส่วนมากน้ำหอมจะขายดีที่สุดเพราะว่าพี่จะ ให้นะคะ ให้ลูกศิษย์เนี่ยสวดนะคะ ด้วยตัวเขาเองก็จะใช้น้ำหอมตัวนี้กับสีผึ้งคู่กัน ส่วนแป้งปะหน้าทองเบอร์นี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามเบอร์นะ ผู้ชายก็ใช้ได้เช่นกัน ตัวนี้มีบำรุงดีมากนะคะ มีกันแดดด้วยนะ ใช้แล้วแบบ หน้าคือเนียนกริบ แล้วก็ใครเห็นใครดูเมตตานะคะ แบบนิยมชมชอบด้วยนะคะ ส่วนเพนดูลัมนะ ก็จะช่วยในเรื่องของเหินมงคลหลายๆเรื่องนะแล้วแต่เราจะเลือกสีอะไรแล้วน้องดูดวงได้ด้วยนะคะใครที่สนใจเครื่องรางก็ add ไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาบี้ชิสาได้เลยนะคะแล้วไว้เจอกันนะคะทุกคนสนใจอะไรก็ add ไลน์มาที่บี้ปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย